โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมนี้ผมเช่นเดิมครับกับเซกายวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูอนิเมะแล้วบอกต่อ episode ที่ห้าสิบเอ็ดครับผมเย้ ก็มาไกลมากผมสำหรับรายการนี้นะผมก็ตอนนี้อยู่กับ episode ที่ห้าสิบเอ็ดแล้วโอเค episode ที่ห้าสิบเอ็ดนี้จะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Deca-Dence ครับผมอ่ะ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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน วันนี้เราจะมาในรูปแบบใหม่ของรายการใหม่เราจะมาปรับรูปแบบใหม่กันนะผมก็คือดังต่อไปนี้ครับ ก็อย่างที่เห็นกันแล้วครับนั่นคือรูปแบบใหม่ที่เราจะมาใช้กัน ถ้าคนได้ดูไลฟ์ของผมตอนรีวิวเมื่อหลายๆสิบ episode ที่ผ่านมาผมน่าจะรู้กันว่าผมใช้รูปแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะมาใช้รูปแบบนี้ในการรีวิวอนิเมะแล้วหลังจาก episode ที่ห้าสิบเอ็ดเป็นต้นไปนะครับผมคือหลังๆจากนี้ก็จะใช้รูปแบบทีมแบบนี้ในการที่จะเราจะมาใช้ในการรีวิวนะครับผมตั้งแต่สี่สิบแปดก็คือถ้าใครที่ดูของอาร์เต้ไปแล้วอันนั้นคือการลองนะครับผมแล้วมันโอเคมัน work ผมเลยจะใช้ในตอนนี้ในตอนที่ episode ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับผมโอเค Deca-Dence นะครับผมเป็นอนิเมะ original นะครับผมจากทางซูโดนัสที่ทำยูโจสกินะครับผมแต่ก่อนจะบอกกันผมบอกเลยว่า ผมอยากให้รายการนี้ไปในเชิงพอดแคสต์มากขึ้นเพราะว่าคอนเซปต์ของช่องผมอะที่ทำรายการที่ผ่านมามันจะไปในเชิงค่อนข้างจะไปในเชิงพอดแคสต์คือมาพูดคุยพูดให้ฟังนะครับผมคือประมาณนี้จะมีการเล่นอะไรตลกๆหรืออะไรมาบ้างก็ตามสไตล์ที่ผมอยากจะทำนำเสนอมาให้ทุกคนดูนะผมว่า อาจจะเป็น เรื่องนี้อาจจะเป็นแนวเครียดเรื่องนี้อาจจะเป็นแนวตลกก็เดี๋ยวจะรู้ว่าผมจะนำเสนออะไรให้คุณฟังกันนะผมโดยคุณอยู่ทิ้งหน้าจอนี้แล้วก็แบบฟังได้แล้วก็คุณจะปิดหน้าจอโทรศัพท์แล้วก็สามารถฟังได้ถ้าคุณเป็น YouTube Premium นะครับผมให้สามารถฟังได้ผมอยากให้รายการผมนะตอนนี้เป็นคอนเซ็ปต์เป็นอย่างนี้นะผมสามารถฟังได้ทุกที่ ทุกสถานที่ทุกเวลาสามารถฟังได้ทั้งหมดโดยไม่ต้องดูคลิปวิดีโอยกเว้นยกเว้นไอ้นี่นะและแชร์นะเออผมอยากให้รายการผมนำเสนอเป็นอย่างนี้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น ก็ตั้งแต่บัดนี้ก็เข้าเริ่มกันเลยครับผมโอเค อ่ะตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ยที่จะมาในเชิงพอดแคสต์ฉะนั้นอ่ะมันจะมีบางสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะบอกก็คือผมจะทำเหมือนกรณีไลฟ์ก็คือมันอาจจะมีช่วงที่ผมเงียบไปบ้างเพื่อความจะรู้ว่าเพื่อความจริงว่ารายการผมจะเป็นอย่างนี้นะผมก็คือแบบจะค่อนข้างที่จะมีช่วงเงียบไปจุดนิดหน่อยแล้วก็อาจจะมีแบบช่วงที่ผมอาจจะค่อนข้างที่จะไปทำอะไรหน่อยๆนะครับผมก็คืออาจจะเป็นเหมือนไลฟ์เลยก็คือแบบอาจจะมีพูดไร้สาระเรื่อยเปื่อยตามปกติก็คือผมย้ายมันพอดแคสต์ที่มีวิดีโอที่มันยาวมากกว่าสิบนาทีนะผมก็คือเหมือนรีวิวอะไรต่างๆอ่ะคืออยากให้มีความยาวเป็นสี่ตียกเว้น recommend ยกเว้นยกเว้นแนะนำนะครับผม โอเค มา เข้าสู่ช่วงเกริ่นนำนะครับผมในช่วง Summer สองพันยี่สิบเนี่ยมีอนิเมะที่ผมบอกว่าน่าสนใจมากมายนะครับผมแล้วก็หนึ่งในนั้นคือเมะ original ที่ใครหลายคนให้ความสนใจนะครับผมก็คือ Deca-Dence เนี่ยแหละจากซูโรนัสผู้ทำยูโจเซนกินะครับผม บันทึกสงครามยามเผด็จการนั่นแหละนะครับผมคือเป็นตัวชูโรงของเขาเลยสำหรับยูโจเซนกิ แล้วก็ผลงานเรื่องล่าสุดคือผลงานอย่างยูโจเซนเอ้ย Deca-Dence ครับผมขอไป Deca-Dence ผู้กำกับน่าจะเป็นผู้กำกับเดียวกันม็อบ แล้วคนเขียนบทน่าจะคนเขียนบทวีแลนด์น้องผมว่าน่าจะใช่นะ หรือไม่ก็คนเขียนบทม็อบ หรือไม่ก็ผู้กำกับวีแลนด์อันเนี้ยน่าจะใช่นะผม ก็คือผมค่อนข้างคาดหวังในตัวของน่าจะผู้กำกับหรือคนเขียนบทเนี่ยแหละ คือคาดหวังอยู่แล้วนะผมแล้วก็ได้ดูเรื่องนี้มาผมก็คาดหวังพอตัวคือดู trailer มาเรื่องอะไรต่างๆผมคาดหวัง ยิ่งโดยเป็นสตูดิโอที่ทำยูโจเซกิด้วยผมเลยคาดหวังเป็นสตูดิโอใหม่ด้วยนะครับเป็นที่คำที่ที่ผมจะคาดหวัง อ่ะสิ่งที่ผมคาดหวังเนี่ยในช่วงความรู้สึกอะหลังจากที่ดูเสร็จขึ้นมา เฮ้ย มันดีๆครับมันดีครับผมมันดีเลยแหละมันดีมากมันแบบมันดีอะแต่สิ่งที่ผมอะเสียดายเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยคืออะไรรู้ไหมคือมันไปไม่สุด มันซีซั่นเนี้ยผมบอกเลยว่าซีซั่น summer เนี่ยอนิเมะเกือบทุกเรื่องจบแบบ play safe แต่มันจะมีเรื่องหนึ่งที่จบไม่ play safe เดี๋ยวค่อยพูดกันนะผมตอนไหนไม่รู้นะครับผม คือในหลายๆเรื่องเนี่ย แล้วก็ Deca-Dence ด้วย ตอนจบ play safe เกินไป อันนี้คือข้อเสียหลักเลยตอนจบ play safe จนทำให้อนิเมะเรื่องนี้มันไปไม่สุด คือมันมันพยายามที่จะไปแบบสุดๆแล้ว แต่มันไปไม่สุด เพราะว่ามัน play safe เอ้ยมัน play safe ที่มันเสียดายแหละมัน play safe เพราะว่า ถ้ามันอยากไปให้สุดมันไปสุดไปเลยมันเอาสุดไปเลย มันทำไม่ได้ครับมัน play safe คือผมเปรียบเปรยก็คือเหมือนกูเรลกันที่แบบเหมือนกูเรลกันที่ไปไม่สุดอะคือกูเรลกันแม่งสุดยอดมากไม่ต้องพูดกัน แต่ว่าไอ้เรื่องเนี้ย มันเหมือนกูเรลกันที่ไปไม่สุดใช่ป่ะมันโอเคมันดีมันสนุกมันตื่นเต้น แต่มันไม่สุดเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมเสียดายมันมีเนื้อเรื่องที่มันคลายปมเนื้อเรื่องที่มันแบบดูเซอร์ไพรส์เนื้อเรื่องที่มันมีมากมายแต่สุดท้ายจบแบบไปไม่สุดมันเนื้อเรื่องมันทำมาดีนะแต่มันไปไม่สุดเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันเสียดายมันมีมันมีข้อเสียหลายจุดที่ผมรู้สึกเสียดายกับเรื่อง Deca-Dence อะคือมันทำมากกว่านี้ก็ทำได้แต่มัน play safe แล้วไปไม่สุด นี่คือช่วงเกริ่นนำที่ผมพูดถึงกันนะผมโอเคช่วงอื่นๆจะมีอะไรหน้านั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นขอกินน้ำแป๊บนึงนะ อืม ทำรายการเป็นแบบนี้แล้วรู้สึกสบายใจนะผมจะได้ไม่ต้องตัดเยอะนะ โอเคเข้าสู่ด้านของ story ครับผม story ของ Deca-Dence เนี่ยให้ผมพูดเปรียบเปยมันก็คือแบบ มันจะมีมนุษย์อ่าที่มันเป็นชาวต่อสู้ที่ชื่อว่าไทเกอร์มั้งไทเกอร์แล้วก็ไปต่อสู้ที่ในสัตว์ประหลาดเนี่ยในเกใน Deca-Dence เนี่ยในโลกของ Deca-Dence เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าไทเกอร์ซึ่งไทเกอร์จะเป็นหน่วยรบในการต่อสู้กับตัวกราดอน กราดอนคือตัวของสัตว์ประหลาดที่โผล่มาใน Deca-Dence โผล่ในโลกของ Deca-Dence และจะมีปริศนามีปมมีอะไรต่างๆที่มากมายที่เกิดขึ้นนะครับผม ด้าน story ก่อน story เรื่องนี้เซอร์ไพรส์ผม เซอร์ไพรส์ก็คือในตอนแรกอะเรามองว่ามันเป็นแนวแบบ ใช้ชีวิตเอาชีวิตรอดต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเอาชีวิตรอดอะไรธรรมดาที่แบบว่ามันรู้สึกเหมือนไททันแต่พอตอนที่สองปุ๊บ มันเหมือนมีความรู้สึกเหมือน Let It Laugh อะไอ Let It Laugh ที่มันเป็นแนวแบบแนวตัวร้ายอะเนี่ยไอไอพระเอกที่เป็นตัวร้ายที่ก็กลายกลายเป็นตัวดีอะไอ Let It Laugh อะ Let It Laugh เนี่ยแหละคือมันเป็นกรณีอย่างนั้นเลยคือแบบว่ามันเหมือน Let It Laugh แต่ว่ามันเป็น Let It Laugh อีกทีหนึ่งคือแต่ละโลกแต่ละโลกเชื่อมถึงกันไอโลกที่พระเอกอยู่ถ้าดูคุณดูตอนที่สองมาแล้วคุณจะรู้ว่าไอโลกที่พระเอกอยู่อะคืออะไรอ่าผมเปรียบเปรยง่ายก็คือเป็นโลกไซเบอร์กับโลกของ Deca-Dence ทั้งสองโลกเนี่ย เชื่อมกันแต่ว่าตัวของตัวของไซเบอร์ก็คือตัวละครที่ ไอเนี่ยไอโลกของ Deca-Dence มันคือโลกเสมือนเว้ยแต่ว่าโลกของไซเบอร์นั่นอะคือโลกที่ตัวไซเบอร์ต้อง login เข้ามาใน Deca-Dence เพื่อมาทำอะไรเนี่ยคือง่ายคือเราเปรียบเปรยง่ายคือ Deca-Dence มันคือโลกของเกมมาแหละโลกของเกมที่มีการไต่เต้ามีการซื้อของมีการอะไรต่างพัฒนาการตัวละครอะไรต่างที่มาเกี่ยวข้องกับโลกนี้เพื่อพัฒนาตัวเองให้มันอยู่คะแนนจุดสูงสุดของโลก คือง่ายคือ สิ่งที่ตัวของไซเบอร์ทำอะที่เรามองกันอะคือพยายามทำให้ตัวเองอยู่จุดสูงสุดเพื่อที่จะได้แบบชีวิตจริงมันโยงเข้ากับชีวิตของโลกชีวิตจริงของตัวนั้นก็คือแบบชีวิตจะได้ดีขึ้นอะไรจะได้ดีขึ้นตลอดอะไรก็ตามนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดไว้ ตอนที่สองอะ หลังจากตอนที่สองเป็นต้นไปอะเนื้อเรื่องมันเซอร์ไพรส์ทุกตอนเพราะว่ามันมีสิ่งเกี่ยวข้องด้านของเนื้อเรื่องอะไรต่างในโลกของ Deca-Dence โลกของ Deca-Dence จริงๆมันไม่ใช่โลกที่มันแบบ มันเป็นอย่างนั้นเว้ยมันคือโลกอีกโลกหนึ่งซึ่งมีการเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นซึ่งผมชอบผมชอบในนี้คือเนื้อเรื่องมันดูเซอร์ไพรส์เนื้อเรื่องมันดูตื่นเต้นเว้ยถึงแม้เนื้อเรื่องจะมีปมเยอะๆปมยัดมาเยอะมากตอนที่สองอะแต่มันเป็นปมที่เรารู้สึกแบบว่าเราอยากติดตามไปเรื่อยถึงแม้ปมมันจะยัดมาเยอะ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 ก็ตามในตอนที่สอง ปมมันยัดเยอะมากครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่มันดีก็คือมันมีปมเยอะก็จริง แต่มันทำให้เราดูน่าอร่อยและน่าตื่นเต้น เราเปรียบเหมือนอาหารอย่างหนึ่งคือในเรื่องของเรื่องนี้มันยัดมาเยอะแต่เราก็กินได้ไม่หยุดไม่หย่อนอร่อยและอาหารถึงแม้จะแปลกใหม่อาหารนี่มันแบบเฮ้ยเหมือนเข้ากันไม่ได้แต่มันเข้ากันได้โลกของไซเบอร์โลกของ Deca-Dence โลกไอเกมเข้ากันได้ไหมล่ะไซเบอร์กับ Deca-Dence อะ ตัวละครตัวละครคนละตัวกันเลยอะตัวละครแบบโลก Deca-Dence มันเหมือนมนุษย์ใช่ไหมไอตัวละครนี้เหมือนไซเบอร์อะตัวเล็กๆกระติ้วกระติ้วตัวนึงอะ คือมันมันเข้ากันได้ไหมแต่มันเข้ากันได้เนื้อเรื่องมันเข้ากันได้ความแวบประเด็นอะไรต่างมันเข้ากันได้ซึ่งผมชอบในเรื่องของอันนี้แต่ในเชิงไม่ spoil ก็คือแบบ มันเป็นอนิเมะที่ยัดปมเยอะ แต่เราดูตื่นเต้นเราดูเซอร์ไพรส์ทุกทุกทุกตอนหลังจากเนี้ยมันดูเซอร์ไพรส์มันดูอะไรต่างแต่ข้อเสียที่ผมพูดไปก็คืออะไรรู้ไหม อันนี้อนิเมะเรื่องนี้ มัน play safe เกินไป คือเนื้อเรื่องมันดีมันจบเคลียร์ปมอะไรต่างก็จริงแต่บางอย่างมันไม่เคลียร์และไปไม่สุด คือมันพยายามในช่วงนั้นอะมันจะมีบางช่วงที่พยายามเร่งเนื้อเรื่องให้มันไป ไปไกลอะในเนื้อเรื่องให้มันแบบไกลรวบรัดให้มันจบตอนทั้งที่ว่ามันสามารถเล่าได้เต็มที่ได้ในทุกๆตอนแต่มัน play safe และมันไปไม่สุดนี่คือสิ่งที่ผมเสียดายกับตัวของ Deca Dence นะคือได้ของเนื้อเรื่องมันไปไม่สุดคือมันตื่นเต้นมันสนุกมันเร้าใจมันแบบโอ้โหแม่งมัน the best ได้เลยแต่มันไปไม่สุดมัน play safe เกินไปผมเสียดาย Deca Dence แต่ผมบอกเลยว่า Deca Dence จะเป็นอนิเมะที่ผมน่าจะชอบระดับต้นในซีซั่น summer เลยนะคือมันดี แต่มัน play safe เนื้อเรื่อง play safe เนื้อเรื่องบางเรื่องไม่เคลียร์ปมและมัน play safe เกินไปมันจะไปให้สุดแต่มันไปไม่สุดนี่คือสิ่งที่ผมเสียดายเรื่องของ story story อะไรจะถึงฉากต่อสู้มันไปไม่สุด เนี่ยไอโดยเฉพาะตอนจบอะโดยเฉพาะตอนจบเนี่ยเป็นตอนที่ผมลุ้นและตื่นเต้นมากแต่มันไม่สุด คือเนื้อเรื่องมันปูมาแล้วเว้ยเนื้อเรื่องมันสุดมากไอเนื้อเรื่องแบบการสับไพมันสุดตั้งแต่แบบตั้งแต่ตอนที่สิบไปต้นไปอะเก้าสิบสิบเอ็ดอะมันแบบ มันไปแล้วอะมันพุ่งแล้วอะแต่พอตอนที่สองอะมัน safe อะคือมันพุ่งแล้วมันไม่พุ่งต่อมันมัน save ให้ตัวเองอยู่อย่างนั้นอะคือมันเสียดายไหมมันเสียดายมันคือมันสามารถไปสุดได้มันไปไม่สุดคือสิ่งที่ผมเสียดายไอ้เรื่องของเนื้อเรื่องที่มันแบบมีปมยัดเข้ามาโลกของไซเบอร์โลกของ Deca-Dence โลกของอะไรต่างๆอะ คือมันทำดีมันทำดีมากๆแต่มันจบ play safe ที่ผมพูดไว้อะ นี่คือสิ่งที่ผมเสียดายสำหรับด้านของเนื้อเรื่องของ Deca-Dence นะสิ่งสิ่งที่ผมเสียดายมากเลยอะคือแบบ โอ้ยมึงจะเอาให้สุดก็ดีวะคือผมชอบนะ Deca-Dence อะแต่โอ้ยมันไปสุดไม่ได้ไงอะคือ ผมเสียดายนะ ดีนะแบบ โอเค สรุปตัวของ Deca-Dence เนี่ยด้านของ story นะ คือ story อะ story ทำมาดีมีการสับไพรส์มีการแบบยัดปมที่มันดีอะไรหลายๆอย่างที่มันทำมาแล้วมันดีแต่เสียดายความตื่นเต้นความสนุกความอะไรต่างๆมันจบได้ไม่สุดมันพยายาม play safe เกินไปมันจะสุดได้แต่มันไม่สุดจนเกินมันไม่สุดอ่ะมันจะสุดสุดยอดขนาดนั้นแต่มันพยายาม play safe แล้วมันไปไม่สุดอ่ะผมเสียดายนะครับผมสำหรับด้านของ story แล้วก็ความสนุกแล้วก็การฉากต่อสู้ของเราของ Deca-Dence นะครับผม โอเคนี่คือด้านของ story ครับผมอ่าจบด้านแรกแล้วนะ มา เข้าสู่ด้านของ character ครับผม main หลักของจริงๆของ Deca-Dence เนี่ยจะมี main หลักด้วยกันอยู่สองตัวละครนะครับผมตัวละครหลักก็คือนัตสึเนะกับคาบุรากินะครับผมนัตสึเนะคือตัวละครอะไร ก็คือตัวละครใน Deca-Dence ส่วนคาบุรากิ คือตัวละครอะไร ก็คือตัวละครใน Deca-Dence แหละ งงวะ แต่ตัวของคาบุรากิคือ ไซเบอร์ ไซเบอร์แหละ ไซบอกอะไอไซบอกผมไม่จำไม่ได้ว่า Deca-Dence เรียกพวกนี้ว่าอะไรนะแต่ผมจะมองว่าเป็นตัวละครไซเบอร์แล้วกันอ่า เป็นตัวละครไซเบอร์ที่ผมบอกเลยว่า เขาอะไอเรื่องของความดีไซน์ตัวละครพวกเนี้ยผมมองว่าดีไซน์มันดีแล้วมันดูมีความเป็นแฟนตาซีนะก็แง่เรื่องนี้มันมีความเป็นแบบ adventure sci-fi ไอ adventure sci-fi action อ่ะผมพูดไป ผมพูดว่าเป็นแนวแฟนตาซีใช่ไหมผมว่าการดีไซน์แบบนี้มันกลายเป็นการดีไซน์ที่เป็นแนวไซไฟที่ผมรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันไซไฟแล้วมันดูโอเคมันดู work ว่ะคือการดีไซน์อะไรต่างๆในเรื่องของตัวของ character อะ มันดู work มันดูชอบมันดูแบบโอเคเว้ย แต่พอเป็นโลกของเด็กกันนักสืบมันจะไปพยายามเป็นโลกเหมือนในเชิงเอาชีวิตรอดอะที่ตัวของนัตสึเมะอยู่อะซึ่งสามารถดีไซน์ทั้งคู่โอเคไหมโอเคทั้งคู่ครับผมส่วนตัวละครเสริมอื่นๆถ้าให้พูดกันอะตัวละครในเด็กกันสืบมีเยอะนะแต่ให้พูดจริงๆตัวละครเสริมมันคือแบบ ตัวของคุณเลไนจินโดนาทินมินาโต้เฟ เนี่ยอันนี้คือผมตัวที่ผมจำได้นะคือตัวของเฟเนี่ยมันเพื่อนของนางเอกส่วนตัวของมินาโตะเนี่ยมินาโตะเดี๋ยวค่อยพูดกันนะผมตัวของมินาโตะตัวของโดนาทินในนี้ตัดไปตัวโดนาทินตัวของ อ่าคุณเลนายตัดไปว่าคุณเลนายตัวละครเนี้ยจะไม่ค่อยมีความสำคัญอะไรมากแต่ว่ามันมีความสำคัญของตัวของนางเอกก็คือแบบมันเป็นกลุ่ม มันเป็นกลุ่มที่นางเอกอยู่ดีกว่าไอ้กลุ่มเดียวกันนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไอ้กลุ่มเรียกว่าทีมอะทีมที่ตัวของนางเอกอยู่ดีกว่าเรียกอย่างนั้นดีกว่าเป็นตัวของนางเอกกับพระเอกอยู่นะครับผมโอเคเราพูดถึง main หลักกัน main หลักให้ผมพูดนะ ตัวของนัตสึเนะ นันัตสึนะหรือนัตสึเนะเนี่ยผมเรียกว่านัตสึนะนัตสึเนะแล้วกันนะ ตัวของนัตสึเนะเนี่ยนางเอกใช่ไหม ผมเขาบอกแล้วผมแรงอวยส่วนตัวเลย นัตสึเนะผมอาจจะยกเป็น best girl ก็ได้นะ best girl สองพันยี่สิบได้หนึ่งใน best girl ได้เลย เพราะว่าตัวของนัตสึเมะการดีไซน์หรือการเป็นเอกลักษณ์มันอะทำได้ดีมาก ผมชอบตัวนัตสึเมะคือแบบตัวนัตสึเมะเป็นตัวละครที่แบบมีทั้งเนื้อเรื่องมีทั้งปมมีทั้งองค์ประกอบหลายอย่างที่มันดูแบบ ไม่ใช่ตัวละครที่มันดูแบบไอ้นั่นขนาดนั้นนะไม่ได้ดูตัวละครที่มันดูเก่งกาจมันอะไรแต่เป็นตัวละครที่ผมมองว่าเป็นตัวละครที่สมบูรณ์แบบเอกลักษณ์อารมณ์ความรู้สึกประเด็นตัวของบุคลิกภาพสัดส่วนอะไรต่างอารมณ์นิสัย ผมชอบ หนึ่งใน best หนึ่งใน best girl ปีสองพันยี่สิบอะผมยกให้เลยหนึ่งใน best girl เลยแต่ไม่รู้อยู่อันดับไหนอาจจะเป็นผู้ชนะก็ได้นะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันในด้านของ ซีมการในเมลรีนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ผมบอกเลยมาว่าตัวของนัตสึเมะอะมีสิ่งหนึ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะ น่ารักไม่พอ ตอนจบ สวย <laughs> จากการกลายเป็นความน่ารักกลายเป็นความสวยตัวไอตอนจบอะที่มันแบบเป็นช่วงจบที่มันเนี่ยตัวของนัตสึเนะโตขึ้นอะสวยนัตสึนะหรือนัตสึเนะเนี่ย สวย นั่งสวยนั่งมีเสน่ห์กลายเป็นตัวละครที่มันดูผู้ใหญ่แล้วมันมีเอกลักษณ์มากขึ้นซึ่งผมก็ชอบตัวนัตสึเมะ คาบุรากิ คาบุรากิคือตัวละครที่ดำเนินเนื้อเรื่องอย่างแท้จริงเลย คาบุรากิคือการเป็นตัวละครที่ดำเนินเนื้อเรื่องในโลกของเดกาสึให้มีการเปลี่ยนแปลงให้มีการดำเนินเรื่องที่มันดูแบบ มันดูตื่นเต้นมันดูสนุกและมันดูอะไรต่างถึงแม้ตัวของคาบุรากิเรื่องของดีไซน์อะไรต่างจะมันควบคู่กันแต่ผมมองว่าตัวตัวละครคาบุรากิเป็นตัวละครพระเอกที่ผมรู้สึกแบบว่าผมดูโอเคแล้วผมก็สนใจกับมันผมโอเคแล้วผมก็ชอบแล้วผมก็สนใจ ผมชอบในเรื่องของความโอเคกับมันคือแบบมันไม่ได้ตัวละครที่มันเก่งกาจหรือมันแบบตัวละครที่มันดู edgy นะแต่มันเป็นตัวละครที่มันแบบ มีความคิดของมันแล้วมันเป็นความคิดที่เรารู้สึกแบบมันมีความสมเหตุสมผลในตัวของมันมันสมเหตุสมผลนั่นแหละ และผมรู้สึกชอบตัวของคาบุรากิ ผมชอบตัวของคาบุรากิ ที่ทำให้การดำเนินเรื่องของตัวของเดกาสึอะมันเดินแล้วมันทำให้ตัวเดกาสึมันมีเสน่ห์มากขึ้นตัวละครก็มีเสน่ห์อะไรก็มีเสน่ห์หมดตัวละครสื่อคนอื่นตัดทิ้งไปเพราะมันเป็นตัวละครที่ไอตัวละครสมมติตัวละครจินหรือตัวละครไซบอร์กอื่นๆที่มันเกี่ยวข้องกับตัวพระเอกอะ มันเป็นความเกี่ยวข้องที่เรารู้สึกแบบว่ามันเป็นตัว support ที่ช่วยตัว main หลักได้ดีโอเคนะมันได้ดีและน่าสนใจที่ทำให้การดำเนินเรื่องมันอะการดำเนินเรื่องมันมันดูดีขึ้นแล้วมันดูแบบ โอเคขึ้นในความรู้สึกผมผมชอบนะตัวพวกเนี้ย แต่ ข้อเสียหลักมันคืออะไรรู้ไหม ตัวร้ายเรื่องนี้ไปไม่สุด ตัวร้ายเรื่องนี้ถ้าคนรู้ก็คือตัวของอันตันมั้งอันตินอะไอตัวที่มันแบบตัวที่มันคุยกับตัวพ่อเอกบ่อยๆที่มันแบบมาไล่ล่าบั๊กอะคืออ่าเดี๋ยวพูดถึง concept ในเรื่องใหม่ไอเดียหนึ่งของในเรื่องนี้ก็คือ ตัวของตัวร้ายเนี่ยจะได้พยายามที่จะเอาบั๊กออกจากเกมเพื่อให้ตัวของเกมนั้นมันดูสมบูรณ์มากขึ้นเว้ย นั่นก็คือตัวฮิลตันแล้วก็มีตัวละครหนึ่งอะอีกตัวละครหนึ่งที่มันแบบอยู่รอบๆฮิลตันเลยก็คือไอตัวร้ายน่ะไอ้ลูกบอลกลมๆน่ะใครจำได้อะผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยไอ้ลูกบอลกลมๆเนี่ย จริงๆนะ ไอ้ลูกบอลกลมๆเนี่ย มันคือตัวร้ายแท้จริง แต่ว่าทำไมทำให้ตัวร้ายมันดูเบา มันดูเบาหวิวเลยตัวร้ายมันมันไม่ค่อยมีอะไรไหมตัวร้ายที่จริงมันคือตัวของฮิลตัน ฮิไอตัวร้ายอะไอตัวร้ายสองตัวเนี้ย ตัวร้ายด้วยเนี่ยไอการดอนในการดอนจบไปไอตัวร้ายด้วยไอตัวร้ายสองคนเนี้ย คือมันทำออกมาทำให้การดำเนินเรื่องมันดีอะแต่มันดูเบาเกินไป คือมันทำดีได้แต่มันทำดีไม่สุด เรามองมันมันเป็นตัวร้ายที่มันดูแบบในช่วงแรกเรามองเป็นตัวร้ายที่มันแบบเฮ้ยมันน่าสนใจอย่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวร้ายมันนี้มันเฮ้ยเฮ้ยน่าสนว่ะแต่พอมันทำมาอย่างเงี้ย จบอย่างเงี้ย มันดู safe ที่ผมพูดไปอะ ข้อเสียทุกอย่างของ Deca Dence มันคือการ play safe เว้ย เนื้อเรื่อง play safe character play safe ตัวร้าย play safe ตัวร้ายกับ character เนี่ย play safe ซึ่งข้อเสียมันนึงก็คือแบบตัวร้ายมันดูเบาไป คือมันทำให้ตัวร้ายมันดูแบบดูดีมากขึ้นและดูมีเสน่ห์มากขึ้นโอเคไหมแต่มันไม่ใช่อย่างนี้เว้ยตัวร้ายมันดูเบาไปเลยมันทำให้เนื้อเรื่องมันขาดสีสันไปเว้ยตัวร้ายจริงๆของเรื่องนี้คือการดอนไอ้สัตว์ประหลาดพวกนั้นแหละคือตัวร้ายอย่างแท้จริง เพราะว่าตอนจบอะเพราะว่าตอนชู้ไอตอนสู้สองตอนสุดท้ายอะตัวร้ายที่แท้จริงอะมันคือตัวของการดอนตัวไอสัตว์ประหลาดที่พวกของแทงเกอร์พวกของนัตสึเมะพวกของคาบุรากิสู้กันน่ะมันคือการดอน มันไม่ใช่ระบบ คือระบบมันก็เป็นตัวร้ายอย่างหนึ่งแต่แต่กูตัวร้ายก็แท้จริงที่เราดูแบบมันเป็นตัวร้ายที่ดูดีที่สุดคือตัวของการดอน ตัวร้ายระบบมันดูโอเคมันทำให้เนื้อเรื่องมันดูเดินเนื้อเรื่องมันดูน่าติดตามแต่มัน play safe มัน play safe ไอตัวลูกบอลนั้นอ่ะไอตัวลูกบอลอ่ะมันมันตัวละครที่น่าสนใจมากไอตัวลูกบอลของตัวของฮันตันอ่ะฮันตันถูกฆ่าไปแล้วคือตัวละครไอลูกบอลนั้นอ่ะไอลูกบอลกลมๆนั้นอ่ะที่มันติดตามตัวของฮันตันอ่ะ มันทำให้มันดีได้แต่มัน play safe ไปมันโผล่มาแค่นี้มึงจะโผล่มาทำไมคือมันมีบทพูดแค่ตอนเดียวแล้วมันก็ บทพูดไม่ถึงห้านาทีอ่ะ แล้วก็ เนี่ยคือมัน play safe ไปเว้ยมันดูเบามันคือมันคือทำให้ตัวร้ายมันดูเบาไปเลยซึ่งผมน่าเสียดายมันน่าเสียดายมากสำหรับตัวของ Deca-Dence อ่ะมันทำดีได้ตัวร้ายมันทำดีได้นะเรื่องมันทำดีได้แต่มัน play safe นี่คือข้อเสียหลายอย่างที่ทั้ง story และ character ที่มันเสียไปก็คือ play safe แค่นั้นนะผม Deca-Dence อี play safe ครับผม Deca-Dence ดีแต่ play safe แค่นั้นแหละนะผมสำหรับด้านตัวของ character สำหรับด้านของ character ผม character ตัวของนัตสึเมะคาบุรากิหรือตัวละครอื่นดีหมด ดีนัตสึเมะดีในเสน่ห์ น่ารักสวย คาบุรากิเป็นพระเอกที่ดีอะไรต่างๆที่ผมพูดไว้มันดีแต่ข้อเสียหลักจริงๆคือตัวตัวร้ายตัวระบบ มัน play safe ไปมันดูเบาไปมันดูเบาวิวตัวร้ายที่แท้จริงมันคือตัวการดอนแค่นั้นแหละครับผมจบครับผมสำหรับด้านของ character ครับ โอเคครับผมเข้าสู่ด้านของ Art Animation ของเรื่องนี้ครับผม Art Animation ของเรื่องนี้ว่าผมยกมานะในซูโดนัทเนี่ย ผมว่า Deca-Dence มันคือผลงานที่ยกระดับของซูโดนัทนะคืองานภาพของยูโซเซนกิเรามองว่ามันดูโอเคแล้วอะไรต่างแต่ตัวของ Deca-Dence งานภาพพัฒนาขึ้นอย่างเยอะ งานภาพของความเป็นแนวไซไฟงานภาพเป็นของเป็นแนวปกติแนวข้างล่างเนี่ยแนวเชื้อรอดอะ ทำดีไซน์เรื่องของงานภาพได้ดีมากได้ดีเลยแหละคือดีคือก็คือพัฒนาขึ้น จากซูโดนัทพัฒนาขึ้นจากยูโซเซกิสู่ Deca-Dence ได้ดีนะครับผมเรื่องของ background art เรื่องของอะไรงาน background อันนี้ไม่ต้องพูดถึงงาน background ผมดูโอเคแต่งาน background ที่ผมชอบคืองาน background โลกของ Deca-Dence งาน background งานแบบงานประกอบอะไรต่างของ Deca-Dence งาน art เนี่ย ผมชอบงานไซไฟของเรื่องของ Deca-Dence Character design ไม่ต้องพูดถึงตัวของผมชอบดีไซน์ตัวของไอ้โลกไซเบอร์ที่มันแบบเป็นตัวละครเล็กๆเนี้ยดีไซน์แปลกใหม่แล้วเป็นดีไซน์ที่มันเรามองว่า มันเอามาขายต่อได้วะคือถ้ามันมองมองในเชิงธุรกิจอะ ดีไซน์พวกเนี้ยสามารถไปทำตุ๊กตาไปทำแบบพวงกุญแจที่สามารถขายได้แล้วมันขายดีแน่นอนอะ เป็นตัวละครที่สามารถเป็น character ที่สามารถขายได้เว้ย เอาไปขายได้ผมว่าเจ๋งไง ผมเลยชอบ เพราะว่ามันเป็นดีไซน์ที่มันดูแบบใหม่แล้วมันดูแบบสะดุดตา คือมันเป็นดีไซน์ที่สวย มันเป็นดีไซน์ที่มันดูเท่อะมันเป็นดูแนวไซไฟที่เรารู้สึกว่า โอเค ส่วนถ้าเป็นโลกของ Deca Dence นะ อันเนี้ย ถ้าผมขายจริงอะผมขายตัวนัตสึเมะ ผมขายคุเรนาย ผมขายแฟร์ ตัวละครสาวๆเนี่ยผมขายหมดแหละ มันสวย มันมีเสน่ห์ทุกตัวละคร แล้วผมสามารถขายได้เว้ย character design ผมยอมรับเลยผมชอบ art style เรื่องนี้ ถ้าผมเทียบกันกับ ยูโจสกิ มันพัฒนาขึ้น งานเล่นแสงเล่นสีงาน art style อ่ะมันมันพัฒนาขึ้น โลกของไซไฟโลกอะไรต่างๆมันดูพัฒนาขึ้นไว้ผมชอบ แต่ถ้าเทียบกันกับผลงานในซีซั่นเนี่ยซีซั่นซัมเมอร์เนี่ย แต่ถ้าเทียบกันนะ มันสู้ไม่ได้ว่ะ มึงจะให้ไปสู้กับแฟนเช่า จะให้ไปสู้กับรีซิโร่สู้กับยาฮาริเดอะก็อด ให้สู้อะไรอ่ะ มันสู้ไม่ได้ แต่ถ้าเทียบกันยกกับ best three อ่ะ ในเรื่องของแอนิเมชัน art style อ่ะ อันนี้เรื่องนี้อยู่ best three เพราะว่าเรื่องของ art style แสงสีอะทำได้ดีครับผมไม่ต้องพูดถึงด้านแอนิเมชันเยอะ มันโอเคและมันตามมาตรฐาน ถ้าถามว่าเทียบกันในซูโดนัท มันคือการงานแอนิเมชันที่พัฒนาขึ้นจากยูโจสกิ ให้ผมพูดง่ายๆนะครับผม โอเค สรุปด้านของแอนิเมชันจะเรียกว่ามาตรฐานและพัฒนาขึ้นจากยูโจสกิครับผม สุดยอดครับ โอเค เรื่อง sound ประกอบและ Original Soundtrack ครับผม คือที่จริงแล้วอ่ะ Deca Dence ผมอาจจะรีวิวตั้งแต่ช่วงที่มันจบไปนะ แต่ผมอย่างหนึ่งผมรออะไรมา ผมรอ sound ประกอบเรื่องนี้ เพราะว่าผมอยากฟัง เพราะว่า sound ประกอบเรื่องนี้ที่ผมดูในที่ผมฟังในในด้านของในตัวของอนิเมะอ่ะผมชอบ ผมชอบมันเข้ากับฉากมันดูดีฉากต่อสู้มันเหมาะสมอะไรต่าง แล้วพอได้มาฟังจริงๆ ผมโดนใจว่ะ sound ประกอบผมโดนใจมาก Deca Dence ทำดีมากครับผม ผมจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนบรรเลงเพลงนะแต่ผมโดนใจผมว่ะ โดนใจผมอะ sound ประกอบอะโดนใจผม ผมชอบ ผมชอบมาก sound ประกอบเนี่ยโดนใจผมมาก sound ประกอบที่เข้ากับฉาก sound ประกอบของคาบุริกิอะโอ้ sound ประกอบของไอ้ best scene คาบุริกิผมชอบมาก sound ประกอบอลังการอะไรต่างๆเข้ากับฉากผมชอบ แล้วก็เรื่องของงานพากย์งานพากย์อันนี้มาตรฐานอยู่แล้ว แต่ที่สิ่งที่ผมจะพูดกันอะเพลงเปิดเพลงปิด เพลงปิดผมฟังแล้วฟังเพลิน แต่เพลงเปิด ว้าว เพลงเปิด เออ ขออภัยผมจำนักผมจำนักร้องไม่ได้ แต่ผมจำได้ว่านักร้องคนนี้นักร้อง No Game No Life คน ไอคนส่องผีอะไอ คนส่งผีอะคนส่องผีอะนั่นแหละไออาจารย์ แต่ที่น่าที่น่าจดจำที่สุดคือ No Game No Life เนี่ยแหละ คือคนร้องเดียวกันกับ No Game No Life ที่ผมบอกเลยว่า เฮ้ย โอ้ผมชอบผมชอบผมโดนใจซาวมันเป็นเพลงเปิดที่มันแบบ ดูตื่นเต้นดูโอเคแล้วมันดูสนุกอะแล้วก็เรื่องของการใส่อารมณ์ของเพลงเปิดอะถ้าเพลงเปิดเรามองถึงด้านของแอนิเมชันอะ ผมชอบเพลงเปิดผมชอบแอนิเมชันของเพลงเปิดและไอช่วงท่อนฮุกมันอะ โอ้ยผมชอบมากผมชอบจริงๆผมโดนใจเรื่องของเพลงเปิดเพลงปิด sound ประกอบเรื่องยิ่งเรื่องของ sound ประกอบผมยิ่งชอบมาใหญ่นะผมสรุปด้านของ sound ประกอบ original soundtrack อะ sound ประกอบโดนใจผมเพลงเปิดโอเคเพลงเปิดโดนใจเพลงเพลงปิดโอเคงานภาพโอเคสรุป อันไอช่วงนี้ผมไม่ต้องตัดคะแนนอะไรเพราะว่ามันสมบูรณ์แบบอยู่แล้วในตัวของ Deca-Dence นะครับผม โอเค มาเรามาสรุปคะแนนของ Deca-Dence ครับผมว่าจะได้กี่คะแนนนะครับผม Deca-Dence เป็นแนวแอคชั่นไซไฟ adventure เมะ original จากทางซูโรนัทที่บอกแบบว่า คุณค่าแต่การดูนะผมมันมีความตื่นเต้นมันมีความสนุกมันมีความลุ้นระทึกอะไรต่าง ซึ่งถามว่าเนื้อเรื่องของมันที่มันมีการยัดปมอะไรต่างๆเยอะๆแยะๆในช่วงตอนที่สองเนี่ย มันเคลียร์ปมได้ดีไหมแล้วทำให้น่าสนใจไหมน่าสนใจและดีมากแต่ข้อเสียจริงก็คือมันจบแบบ play safe เกินไป คือมันไปได้สุดแล้วมันไปสุดแล้วแต่มันไปได้ไม่สุดมากกว่านี้คือมันพยายาม safe ให้อยู่กับที่จนทำให้ความตื่นเต้นมันไปได้ไม่สุด สิ่งที่ผมเสียดายกับตัวของ Deca-Dence คือด้านของเนื้อเรื่องและ character บางตัวละครที่ไปได้ไม่สุดถ้ามันสุดกว่านี้มันจะ perfect มันจะ the best มันจะดีกว่านี้เยอะนะครับผม ในเรื่องของเนื้อเรื่องถ้าผมพูดเลยนะ จุดเสียหลักจริงๆคือเรื่องของปมที่มันเยอะและบางอย่างมันเคลียร์ไม่จบมันจบแบบ play safe เกินไป นะครับผมสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือ Deca-Dence ดีทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวคือความ play safe ของมันคือความที่มัน safe เกินไปนั่นแหละครับผมโอเค Deca-Dence คะแนนที่ผมจะให้คือเจ็ดเต็มสิบครับผมเจ็ดเต็มสิบที่ผมให้เสียหลักจริงๆสามคะแนนครับผมความ play safe มันนี่แหละง่ายๆครับผม ในด้านของเนื้อเรื่องและ character ที่มัน play safe เข้าไปง่ายๆคือเจ็ดเต็มสิบ สามคะแนนที่ผมหายไป play safe ครับผมคือความ play safe ของมันนั่นแหละ โอเคจบแล้วครับผมสำหรับรายการ ดูอนิเมะแล้วบอกต่อ episode ที่ห้าสิบเอ็ดสำหรับรายการสึครับผมอนิเมะเรื่องต่อไปที่เราจะมารีวิวนั้นคือเรื่องอะไรนั้นก็อย่าลืมรอกันได้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามผมผมจะบอกว่าตั้งแต่ episode ที่ห้าสิบเอ็ดเป็นต้นไปเนี้ยจะเป็นรายการที่ในเชิงพอดแคสต์มากขึ้นนะฉะนั้นจะเป็นการพูดเปิดจะเป็นการพูดจบ อย่างนี้ครับผมเพราะฉะนั้นก็อย่าแปลกใจนะว่าที่รายการจะเปลี่ยนไปนะผมโอเคก็ขอฝากรายการอื่นๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยไว้ในใจทุกคนนะครับผมโอเคพบกันใหม่กับการรีวิวอนิเมะเรื่องหน้าในซีซั่น summer หรือสปริงหรือ winter นะครับผมโอเคโชคดีครับบ๊ายบายครับ